เอาละครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผม PhayaNakee TH คนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในด่านเอ่อ Escape อะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่เป็นด่านที่ผมเคยเล่นกับพี่ขี้เกียจทำงานแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องจำกัดนะครับ คือ คือมันมีการอัปเดตใหม่นะครับผมก็กดอัปเดตไปใช่ไหมครับ แล้วสรุปมันใช้ชื่อเดิมไม่ได้ แล้วสรุปคือต้อง reset ทั้งหมดเลย ก็คือต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกทั้ง map ทุก map โอ้โห ทั้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแม่งถูกลบออกหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องเชิญเพื่อนใหม่มา โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาเล่นกับผมอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งชื่อมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อตัวเองไว้ก็ได้ แล้วพี่เกียรติทำงาน พี่ขี้เกียจทำงานครับ ถ้าเกิดพี่เห็น พี่เห็นคลิปนี้อยู่ ก็ add ชื่อผมมันอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม โอเค ไปเล่นกันเลย ไม่ต้องพูดทำเพลงแล้วคือ อืม โอ้โห สวนสนุกนี่มันช่างน่าเล่นซะนี่กระไร โอ้ตัวตลกน่ารักเหลือเกิน อืม เออ จองตั๋ว จองตั๋ว ขอตั๋วหน่อย โอ้ เดี๋ยว อ๋อ มีการหมุนด้วย ว้าว โอเค ดูจากพี่พี่ขี้เกียจทำงานไปแล้ว ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ <laughs> คนติดบั๊กเมื่อกี้ อืม ด่านแรก easy ไม่ easy แล้ว ผมไม่เก่งกับเรื่องพวกนี้ด้วยดิ ประเด็นเนี่ยผมไม่เก่งอ่ะ ไอ้พวกด่าน escape อะไรอย่างงี้ ว้าย กระเด็นเลย ด่านนี้จะคือข้างล่าง ไม่เอา ชึบ อ่า เนี่ย จะผ่านไหมนี่ จะผ่านไหมนี่ ปึ๊บ yes โอ้ ผ่านแล้ว เออ อิด อิดมา ตัวตลก เออ เหมือนเห็นชะตากรรมยังไงอย่างนั้นเลยด้านล่าง อืม โอเค ทางนี้ใช่ไหม โอเคได้จะอุ้ย อุ้ย อ่า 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 ไอ้เหี้ยปากปีศาจ อุ้ย จะตก อะไรเนี่ย ปีศาจกินอะไรวะเนี่ย กินน้ำ น้ำท่อ น้ำขี้ ปีศาจกินขี้ โอ้ ด่านนี้ อืม เดี๋ยวแป๊บ อืม ชึบ อ่า โอเค ชึบ อืม ฮึบ อ่า ไปเลย ฮึบ อืม กระโดดท่อ อี โอ้ ย มันไกลมาก อ๋อตรงนี้ มันมีไอ้ไอ้กระโดดยืดออกมานี่หว่าก็โง่ตั้ง โอเคคือเล่นด่านเนี้ยผมไม่ค่อยเล่นเนี่ยแบบด่าน Escape อะไรอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจนะครับคือผมเล่นแต่ด่านแบบสายสร้างไง อืม เห็นกำปั้น <laughs> พยายามหยิบเราโอ้ my god เอ้ยนี่ใคร แมวเหมียว <laughs> ใครวะเนี่ยเออแต่ตัวคล้ายกันเหมือนใน Roblox ตัวการ์ตูนมั้ง อืมโอเค อืมชึบชึบหนีหนีหนี หรือว่าเป็นผู้สร้างแหกตรง รอก่อน อ่าฮึบอืม เซียนแล้วเริ่มเซียนแล้วครับเริ่มเซียนแล้ว เริ่มเซียนแล้ว อ่าอ่าอ่าสำเร็จ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว ชึบ ชึบ ชึบอ่าอ่าเริ่มเซียนเริ่มเซียนเซียนเซียนแล้วกูเซียนเซียนเซียน โอ้เซียนเซียนเซียนนั่นไงเห็นคนตายถูก ซากศพ อืมอืม อืมอืม เริ่มเหนื่อยแล้วนะเริ่มเหนื่อยแล้ว นั่นไง โอ้ อันนี้นี่นายใครเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวค้างวะ หรือว่าเออตัวเตี้ยผิดปกติ <laughs> หรือว่าตัวสูงเออตัวสูงด้วย เดี๋ยว ค่อยไป <laughs> นี่นายเป็นคนที่ตายไปเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ โอ้โหด่านแบบนี้เกลียดเกลียด โอ้ชิบหาย เจ็บคอ ถ่ายคลิปทีไรเจ็บคอทุกที เดี๋ยวทีหลังเตรียมน้ำด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวโอ้โหโอ้ย อย่าตกนะ ถ้าเกิดตกทีนี่ จะเป็นอะไรที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการเหยียบเลโก้ เดี๋ยวแป๊บ คือผมนอนนอนเนี่ยแล้ววันนี้ผมนอนตกหมอนด้วยโอ้โห คอเคล็ดเลยทีเดียว โอ้ยแต่ อืมโอเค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 อ้าย คือในชีวิตจริงผมกลัวความสูงได้ในประเด็น เดี๋ยวด้านบนมีอะไรไหม มีอย่างไหม ไม่มีโอเคไปต่อได้ โอเคตรงนี้ใช่บอ ไปเรื่อยลงกูไปปึ๊บอ่าเดินตามเดินตาม อ๋อใบใบพัดมันคนละจังหวะครับผมเคยดูแล้ว อ้าวเหี้ยแม่งหลบง่ายจังวะ อ่าขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดดื้อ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 เรามีคู่คนใหม่แล้ว <laughs> ไอ้จริงอะเมื่อกี้ตอนก่อนก่อนที่ถ่ายคลิปนะชวนเพื่อนไปอ่ะไอ้ตรงเนี้ยครับสวนสนุกเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นภาพลวงตาที่ฆ่าเราได้ก็คือ เนี่ย เห็นเห็นคนที่กำลังวิ่งหนีแบบเนี่ยคือเขาวิ่งวิ่งหนีตัวตลกนะครับ แต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าเรายังไม่เข้าไป คือถึงเข้าไปในเตงก็มองไม่เห็นอยู่ดีอ่ะมันจะเป็นตัวตลกแบบคนละตัวกันเลย ก็คือพอเราเข้าไปปุ๊บมันจะมีตัวตลกตัวหนึ่งที่เราเห็น แต่ที่เราเห็นเนี่ย มันคือสิ่งที่เราเห็นเพียงแค่คนเดียว แต่คนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับจำไว้ <laughs> อืม โอเคไปกันเลย นี่ไง นี่ไงไม่มาแล้วอย่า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 นี่ไงที่ผมบอกเนี่ยคือจะเห็นแบบเพื่อนอะตายต่อไปต่อหน้าต่อตาอุ้ยเหี้ยมันไกลมากจุจุจุก่อนจุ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 หมดจุหมดจุอ้าจุไม่สำเร็จอุ้ยดีเออเออมันถึงแล้วมันถึงแล้วเหี้ยมันไม่ใกล้ตัวตลกไอ้ตัวตลกนี่ไม่ควร ตามมาเลยมึงตามกูมาเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงตามกูมาเฮ้ยไอ้สัสไปไปดิเหี้ยไม่ไม่ติดไอ้สัสเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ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 ้ยมันตามกูมาเหี้ยเอ้ยจะไปจุกตรงไหนดีวะเนี่ยมันจะไปจุกตรงไหนเฮ้ยเหี้ยจุกตรงนี้ได้ไหมจุกตรงนี้ไม่ได้ด้วยเออเราต้องขึ้นลิฟต์อย่างไวขึ้นลิฟต์มามามาเลยฆ่าตัวตายก็ได้วะเหี้ยเอาไปโอ้แล้วเมื่อไหร่จะผ่านด่านนี้สักทีวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหคือคือคือเราเราต้องขึ้นลิฟต์อย่างไวเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วหัวร้อนเกมมิ่งเราต้องไปจุกตรงนั้นเราต้องไปจุกตรงนี้ มาดิก็มาเลยก็มาดิครับก็มาดิครับเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้วเออจุกได้จุกได้ว่ะเออเออดีดี yes วู้เอ้ยเดี๋ยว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 กระโดดมากโอ้ yes เย้แม่งไม่ไทยท่าเย่เลยเย่เย่แต่อย่ากระโดดมากนะแต่กระโดดทีกูร่วงเลยนะผมร่วงเลยนะครับเออโอเคมันวาร์ปให้เราโอเคอืม เออเดี๋ยวนะค่อยๆค่อยๆแล้วก็ตกทีกูกูจบเลยเออ ว้าวดวงดาวสวยจังเลยโอ้โห เห็นไหมผมบอกแล้วสวนสนุกนี้มันสนุกสนุกจริงๆสนุกจนตายอ่ะ อืมโอเค โอเค โอเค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  อ่า ได้แล้วได้แล้ว อ่าชิบอ่า อู้อู้ อู้ ตึบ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 อ่า โอเค ขึ้น โอเค ขึ้นได้เว้ย ไม่มีสวนสนุกที่ไหนที่ไหนนี้ ไม่รู้จะไปทำไมด้วย <laughs> คือเป็นผมแบบผมผมแบบค่อนข้างชอบชอบอยู่บ้านมากกว่า น้ำเสียบ ชึบอ่า อ่า ใช้สเต็ป เหี้ย เออ ตายโอ้ยไม่ไม่มาขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่า ชึบอ่า อืมสับเร็วสับเร็ว อืม งาอยู่โอ้โหแต่ด่านนี้ผมไม่ชอบเลยอย่างจากการที่ผมดูคนอื่นเล่น ก็นานไง นาน โดนฟาดหัว โอเคดีนะไม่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 วาร์ปไปตรงนั้น เนี่ยผมเดินไม่เร็วพอ เฮ้ย เอาไงดีวะ อยากให้มันแบบทาง จะได้มีเวลาจะได้ แต่ <laughs> คือตรงนี้สรุปจะถามจะผ่านได้ไหมนี่ดูเนี่ย มันมันมันระยะตรงไหนวะตั้งแต่ตรงไหน ฟึบ ฟึบ มันก็โดนอยู่ดีอะ เอาไงดีวะ หรือจะเลิกเล่นเลย เดี๋ยวเราต้องพยายามเราต้องพยายาม เฮ้ยรอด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 ได้อยู่รอดได้อยู่ รอดได้อยู่โอเค ตอนแรกกะ กะกะจะตัดจะตัดไปแล้วนะ ฮึบ ฮึบ เออ ชนะแล้วเว้ยโอ้ผ่านแล้ว Yes อะไรวะเนี่ย ประตูมิติไปยังนรก ที่ผมดูนี่เองที่ผมเคยดูพี่ขี้เกียจทำงานไปนี่เอง ว้าว วงกะโหลกสวัสดีเพื่อน <laughs> ระวังตัวด้วยล่ะ โอเค เชี่ยด่าอะไรอย่างงี้ ไม่ชอบเลย อึบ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  เออ นะนะ โอเค เราต้องผ่านเพื่อท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชม ผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ โอเค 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 นิ่งๆไว้ หายใจให้ลึกๆเข้าไปถึงแม้อากาศจะร้อนเท่าไหร่เราก็ต้องทนเข้าไว้ ไปไปไป ชิบอ่ะชิบอ่ะชนะเว้ย โอ้โห แม่งเอ๋ยโอ้โห โอ้โหแม่ง อะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยไม่ต่างอะไรจากด่านผีเลย โอเค ตอนนี้คอแห้งแล้วครับ คอแน่คอแห้งแล้ว โอเคให้ลงตรงนี้ใช่ไหม อืมอะไรวะเนี่ย Yellow อ๋อทำให้เราวิ่งเร็วเหรอ โอ้โหวิ่งเร็ว The Flash The Flash วิ่งเร็ว ปึ๊บเออ เย้ เย้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกรอบ ฟิว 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 ไม่เป็นไร เรามีโอกาส เยอะแยะ ให้คลิปนี้ไปยาวๆไปเลย โอ้ย โอ้ยเยี่ยมหูแม่งลื่นนี่ ลื่นหมดอี หมด เราต้องระวัง หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อนว่าตรงไหนติดมันปึ๊บอืม ยืดออกมายืดออกมา เมื่อกี้รวบรวมความเร็วไม่ได้พอ ไม่มากพอ นี่ไง อึ๊บ เราต้องทำเพื่อท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมที่เรารักเรารวมพลังกัน กอบกู้ศักดิ์ศรีได้ เออได้แล้วได้แล้วเว้ เราทำได้เว้ย เห็นไหมท่านผู้ชม เออ แต่ยังถือว่าทำได้นะ ไกลขนาดไหน โอ้โห เดี๋ยวชิปอ่าชิป โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนตอนที่ผมทำได้เลยดีกว่าจะได้ ไม่เบื่อกัน <laughs> โอเคครับตัดไปเลย อ่าอ่าฮึบ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเฮ้ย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 อ่าเฮ้ยเฮ้ยเริ่มได้กูได้เว้ยมันต้องได้ดิวะ เดี๋ยวเราเราต้องดูก่อนโอเคเราต้องชาร์จชาร์จพลังแล้วก็ไป โอ้ยได้แล้วเว้ย โอเคเหลือแค่ผ่านตรงนี้ ได้มันต้องได้ yes โอ้ทุกคนผมได้แล้วโอ้ ผ่านไปสิบกว่านาทีโอ้เดี๋ยวผมก็ได้แล้วโอเค โอ้ยคอแห้งแทบตาย อะไรวะเนี่ยกระโดดสูงอ๋อโอเค ด่านนี้คงจะไม่ยากอะไรขนาดนั้นหรอก อุ้ยเจ็บเกือบเกือบ โอ้ยเราต้องชิดริมเข้าไว้ชิดริมเข้าไว้ ชึบ อึ๊บอ่า คือถ้าเกิดไอ้ฉากความเหนื่อยเมื่อกี้ บอกเลยนะเมื่อกี้ผมผ่านความเร็วไปสามสามร้อยสามสิบสามรอบ โอเคไปทางไหนต่อวะ ทางนี้ใช่ไหม ชึบเอาแล้วมันจะขึ้นไปไง มันจะขึ้นไปไง อ๋ออ๋อมันจะมีอีกทางนึงด้วยว่าโง่โอ้ขอโทษทีนะครับผมโง่ <laughs> คือคือผมไม่ไม่รู้ไงตอนแรกนึกว่าเป็นทางที่ผมเพิ่งมา โอเค ไปไปไปทางนี้อ๋อโอเคชึบ อ่าความเร็วอีกแล้วแหละ เฮ้ยแต่ครั้งนี้น่าจะง่ายเพราะว่ามันเป็นแบบ ง่ายแต่ที่ไหนได้ อีกแล้วล่ะ แบบนี้อีกแล้วล่ะ ชึบอ่าชึบ อืม ขอซ้ำกันสัตว์อีก พลัง โอ้ยเจ็บคอชิบหาย โอ้ยเร็ว ขอถามจริงเถอะ ด่านนี้ไม่เป็นไรกับกู <laughs> ขอโทษเนี่ยที่ต้องพูดคำหยาบนะมันหัวร้อนจริงอ่ะเนี่ย ดูดิ ช้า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 ตั้งแต่ไกลๆก่อนฮึบฮึบอ่ะอึกอ่ะอย่าลื่น โอ้ สงสัยต้องตัดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอบต่อไปถ้าเกิดรอบต่อไปไม่ได้เดี๋ยวตัด โอเค เดี๋ยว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 ผมจะตัดไปนะครับโอเคไหมครับอืม อ่าเดี๋ยวตัดไปหนึ่งสองสาม โอเคโอเค เออ เออได้แล้วได้แล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ตาย เออเออเออชนะ เย้ ว้าว มีอีกอะ อย่างน้อยก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะให้ดูความเหนื่อยล้าของผมนะครับ <laughs> ผมพูดจะเจ็บคอ ไปในปากปีศาจชึบ โอเคด่านนีออรันจ์นีออรันจ์อย่างนี้จะยากอะไร <laughs> ไม่น่าพูดเลย คือพอพูดว่ามันง่ายเมื่อไหร่นี่คือตายทุกที ต้องกระโดดตรงไปไปเราต้องกระโดดตรงไป ไอ้ก็ไปเยอะไป <laughs> อีกแล้วเหรอนี่เราต้องตัดอีกแล้วอย่างงั้นเหรอครับ ด่านง่ายๆอย่างนี้เราไม่ตัดหรอกนะ เราจะไม่ตัดเด็ดขาด โอเคโอเคฮึบฮึบใจเย็นๆใจเย็นๆช้าๆได้พาเรื่องงาม อ่า อ่าฮะ อ่า โอ้โหเสียงสูง โอเคฮึบอืม มุม ประตูเปิดแล้วประตูเปิด yes ชนะยัง โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ยังไม่จบ มันยังไม่จบกับผมอีกงั้นอย่างนั้นเหรอ เออ เออ เออเหนื่อยอุ้ยนั่นไงโดนสับ อืม จะพยายามต่อไปแต่ท่านผู้ชมให้ดูเรื่องความทรมานของผม โอเคโอเค โอเค เนี่ยมันยากอะหรือว่าต้องกระโดด เออลืมไปนี่หว่า กระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกระโดดดูนะครับว่ามันจะได้เปล่า เอาละ โอเค ตรงนี้ กระโดดเออได้ ตรงนี้จะเอาตรงไหนวะ อ๋อได้โอเค กระโดด โอเค let's go โอ้โหได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไร อ๋อเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบเหยียบ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ กูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้ easy easy <laughs> แป๊บเดียว เหมือนอะไรสักอย่าง อ๋อแบบ มันแบบมันถอยหลังเรื่อยๆใช่ไหม เนี่ยเราค่อยๆค่อยๆชึบชึบโอเค ฮึไป โอ้โหระเบิด อะไรวะเนี่ยคือเราต้องกระโดดไปต้องค่อยๆไป ฟึบฟึบฟึบเออเออได้ป่ะได้ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ฮึบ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  ได้อยู่ครับ เดี๋ยวต้องตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ ค่อยๆไปค่อยๆคือนี่มันเหมือนเลเซอร์อะระเบิด นี่ แหลก เป็นจุน เริ่มหัวร้อนแล้ว หัวร้อนยิ่งกว่าแฮปปี้รันที่เพื่อนให้ที่ผมเล่นอีกคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบฮึบฮึบไปเลยไปเลย มันยากจังวะ หรือว่าเราเราต้องจุกไม่ได้ ต้องต้องต้องรอต้องรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ใกล้เข้าไปอยู่ใกล้ๆเข้าไป เออเออหนีจังหวะนี้จังหวะนี้เออ เริ่มได้แล้วเว้ยเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวต้องต้องรอก่อนต้องรอต้องรอ ชึบเออเออไปไปเออเริ่มเริ่มเริ่มรู้จังหวะแล้วคือเราต้องอยู่ใกล้ๆเข้าไปต้องอยู่ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆฮึบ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 อ่าอ่าประมาณนี้ใช่ไหม โอเคเราเริ่มใหม่ได้เราเริ่มใหม่ได้ชึบชึบชึบเราคุยกันได้เราคุยกันได้ ชึบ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 โอเคโอเคโอเคฮึบ อ่าโอเคโอเค ได้อยู่ได้ โอเคด่านด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ใกล้แค่เอื้อมใกล้แค่ฮึบฮึบปุ๊บปุ๊บเออชนะแล้วเว้ยว้าว สุดยอด ด่านอะไรเอ่ย คืออะไร ให้ออกจากสวนสนุกแห่งนี้ด้วย การใช้เอ่อ อ๋อเล่นรถไฟเหาะ โอเคอันนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม ว้าว เดี๋ยว เพิ่งจะเล่นครั้งแรกเมื่อกี้นี่เอง <laughs> โอเคไปไหนเอ่ยอย่าวัดไปต่ออยากไปต่อ โอเค ไปไหนวู้ yes ชนะแล้วเหรอ ว้าวชนะแล้วเหรอ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ชนะแล้วใช่ป่าวะ เฮ้ยเราชนะแล้วทุกคน เฮ้ยยังก็ไม่แน่ใจนะว่าชนะเปล่าแต่ แต่ดูจากสภาพน่าจะชนะแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินไปดิ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ โอเค เดินไปจะเจอกับอะไรเนาะ อืม อืมคือผมเพิ่งเล่นด่านครั้งแรกก็เลยยังไม่รู้ว่าชนะจริงเปล่า อืมเดินตามทางไป โอเค อืมโอ้โห อืม โอเคครับทุกคนคือเราชนะแล้วเรียบร้อยนี่ทางกลับ ว้าวสุดยอดไม่รู้เลยว่าเราจะชนะได้ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวผมจะให้ จะให้ดูความเหนื่อยของผมนะจากจากด่านเมื่อกี้นะครับไปเลย ได้เว้ยได้เว้ยยังไงก็ได้เว้ย เฮ้ย โอ้โห ฮึบฮึบ ชึบฮึบ อืมเออเออเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วฮึบเออชนะ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วฮึบ โอเคนะครับโอ้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยาก add add เป็นเป็นเพื่อนกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะจะทิ้งชื่อเอาไว้นะครับ โอเคไหมครับเอาละเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว บายบาย